สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมพามาดูน้องเงินไหลมาด่างขาวที่ผมมีอยู่ในครอบครองทั้ง2ต้น2ต้นนี้ผมซื้อมาพร้อมๆกันนะครับอันนี้ต้นแรกนะครับน้องกำลังกางปีกกางใบแต่ยังกางไม่สุดนะ แล้วเพื่อนๆดูอะไรนะครับ นี่มีหลอดใหม่แทงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับต้นนี้พัฒนาการจะเร็วกว่าอีกต้นหนึ่ง นะดูนะครับนี่ส่วนอีกต้นหนึ่งทุกคนดูนะเปลี่ยนสิเปลี่ยนนี่อีกต้นหนึ่งตัวนี้พัฒนาการก่อนหน้านี้จะช้ากว่าต้นที่แล้วนะครับแต่ทุกคนดูนะนี่ คืออึ้งทึ่งมากครับ หลอดที่แทงออกมายาวกว่าต้นก่อนหน้านี้นั่นหมายความว่าพัฒนาการน้องดีขึ้นเยอะมากแล้วนี่คือความแตกต่างของสีหลังจากที่ผมได้เปลี่ยนดินแล้วก็ให้อาหารทางใบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดูนะครับสีแบบจะขาวแบบขาวแบบสุดมากแล้วนี่คือก่อนที่ผมจะเปลี่ยนดินแล้วก็ก่อนที่จะให้อาหารทางใบสีจะขาวหม่นๆ จะขาวหม่นๆไม่ขาวสุดอ่ะ คือแบบน้องไม่สุดอ่ะ เอางี้ดีกว่าแล้วก็ขนาดใบก็แตกต่างกันครับขนาดใบจะแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ต้นเดียวเป็นทั้งสองต้นเลยครับทุกคนดูนะครับ ดูสีแตกต่างกันเยอะมากอันนี้คือใบที่ติดมาจากที่ผมซื้อมาเลยนะ สภาพเป็นอย่างนี้เลยนะครับสีเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ขนาดใบก็เท่านี้แล้วนี่หลังจากที่เปลี่ยนดินแล้วก็ให้อาหารทางใบทุกคนดูสิมันแตกต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลย ความสมบูรณ์ของน้องความสวยงามของน้องคือมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยทุกคนดูสิ แล้วก็การแทงยอดแทงหลอดนี่แบบเร็วมาก